สวัสดีค่ะ หมอแว่นตาพาทัวร์วันนี้น้ำจะพาไปดูเรื่องการวัดสายตา ไปดูกันเลยค่ะ ซึ่งการวัดสายตาแต่ละขั้นตอนมีความละเอียดและแม่นยำมากๆ เพื่อให้ได้ค่าสายตาที่ดีที่สุดและสามารถใช้งานได้ มีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 เริ่มจากการเช็คประวัติ การใช้งาน แว่นเก่า โรคประจำตัว การใช้งานในแต่ละวัน เพื่อที่จะนำไปวิเคราะห์การตัดแว่นอันต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 เช็คด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อสแกนหาและประเมินค่าสายตาทั้งขวาและซ้าย ข้อที่ 3 การเช็คสายตาทีละข้าง ผ่านการมองเห็นตัวเลนส์เพื่อให้ได้ค่าสายตาที่ถูกต้องและแม่นยำ โดยขั้นตอนนี้จะขึ้นอยู่กับค่าสายตาแต่ละบุคคลนะคะ ข้อที่ 4 เมื่อได้ค่าสายตามาแล้ว ให้ลูกค้าลองใส่เดินเพื่อเช็คความสบายตาในการใช้งานด้วยค่ะ ข้อที่ 5 การเช็คจุด center เพื่อให้ได้ค่าประกอบที่ตรงกับตาของลูกค้า เพื่อการสวมใส่ที่สบายตาค่ะ หากท่านใดต้องการตรวจวัดสายตาอย่างละเอียด สามารถมาที่ร้านหมอแว่นตาสาขาหอนาฬิกาศาลายาได้เลยนะคะ ทางร้านบริการวัดสายตาให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ